นี่ตอนนั้นที่ซื้อเพียวมานะที่สั่งเพียวมา
ครับ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมาร่วมครึ่งเดือน
เหรอ อ๋อ
ธรรมดาร่องยาวๆนะตัดได้3กระป๋องใช่ไหม
ครับ
นี่กลายเป็น6กระป๋อง
โอ้โหกระป๋องนี่คือ
กระป๋องหูใหญ่กระป๋องหูเหี่ยว
อ๋อ
ทั้งซี่อะลูกใหญ่ๆใช่
ถังสีนะฮะถังสีใหญ่ๆอ๋อเหรอ
เรียงอย่างดีอย่างแน่นเลยใช่เอาไปล้าง
แปลว่า ทำให้ลูกเนี่ยลักษณะของลูกเนี่ยสวยงามขึ้น
ใช่ เดี๋ยวกระดกด้วยพอใช้เพียวแล้วมันจะขึ้นอีก
ขึ้นอีกเหรอฮะ
ขึ้นอีก100 ฟโลอีกแล้วนะแต่เมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้เพียวฉีด
ครับ
พอใช้เพียวแล้วไม่ได้ฉีด ก็ใช้เพียวเนี่ย
อืม โอ้โหหนอนมีบ้างไหมช่วงนี้
ไม่มีอะไม่มี
เปิดไปเจอหนอนมากวนบ้างไหมฮะ
ไม่มีเลยอะ
เออ
ไม่มีอะ <laughs> ธรรมดาแรงๆอากาศร้อนเนี่ยนอนจะลงแล้ว
ดูแลเหนื่อยมากเปล่าเท่าไหร่ฮะยังไง
ดูแลก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ
ครับ
พอปั้นน้ำแล้วก็ สบายแล้วตอนนี้เพียวแน่จริงๆฮะ
ว้าว
สุดๆใช้แล้วใช้ดี
ถามความรู้สึกจริงๆ ใช้เพียวดีอะไรบ้าง
โอ้เรื่องดกเรื่องแมลงเรื่องอะไรสารพัดเลยดีหมด
ครับ ครับ
ดีทุกอย่างแล้วก็ประหยัดปุ๋ยด้วย
อืม